เครื่องนี้ลูกค้าแจ้งว่าอาการเปิดติดแต่ว่าภาพไม่ขึ้นนะครับ เบื้องต้นลองทำขัดแรมถอดการ์ดเสียบใหม่ดูแล้วก็ไม่ติดนะครับ ก็เลยถอดการ์ดของลูกค้านะครับ เอามา test เครื่อง test ของทางร้าน ปรากฏว่าภาพมานะครับ การ์ดจอภาพมายังใช้ได้อยู่นะครับ ล้างบอร์ดล้างสล็อตแรมล้างสล็อตการ์ดจอเรียบร้อยภาพมานะครับ แต่ว่าพบปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือ เราสามารถใส่แรมได้ช่องขวาช่องเดียวนะครับ สลับแรมดูแล้วเปลี่ยนยี่ห้อแรมดูแล้วก็ได้แค่ช่องขวาช่องเดียว ช่องซ้ายมีปัญหา ก็เลยถอดชุดน้ำลูกค้าดูนะครับว่า ซี พี ยู เนี่ยมีจุดดำอะไรไหม พบว่าหน้าสัมผัส ซี พี ยู ลูกค้ามีรอยช็อตเป็นสีคล้ำๆหมองๆนะครับหนึ่งจุด และก็พบขานะครับ ขาของซ็อกเก็ตล้มหนึ่งขานะฮะ นี่ตามนี้เลย ลูกค้าแจ้งว่าถอดเปลี่ยนซิลิโคนเองนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งทำครั้งแรกนะครับ แต่ก็อาจจะพลาดได้นะครับผม อาจจะมือหนักไปนะครับ ก็เลยทำการดัดล้างหน้าสัมผัสล้างซ็อกเก็ตเรียบร้อย แรมใช้ได้ทั้งสองช่องเรียบร้อยนะครับผม
ครั้งแรกที่ได้พักที่โรงแรมหรูเธอไม่รู้ว่า
อ่า
เคยเป็นหนี้เงินเขาไปแล้ว โชคดีที่เขาไม่ได้เป็นคนเลวขนาดนั้น เอาไว้
พัดลมติดทุกตัวนะครับ ไฟติดทุกจุด ภาพมาเรียบร้อยนะฮะ เข้า Windows ได้แล้ว คือลูกค้าเป็น ไอ ห้า Gen เก้า เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ หก Core Thread Mainboard ASUS เอช สามหนึ่งศูนย์ นะครับ Memory สิบหก กิก Dual เรียบร้อยนะครับ การ์ดเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Galaxy กลับบ้านได้ครับผม เสร็จเรียบร้อย สวยๆ ขาวๆ กันไปเลย